โครงการค่ายฤดูร้อน สร้างสรรค์ปัญญา เพื่อพัฒนาด้านการเขียนการอ่านระดับประถมศึกษา เครือข่ายศรีบัวบานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานครพนมเขต 6 ประจำปีการศึกษา 2552 ซึ่งมีวัตถุประสงค์ ดังนี้ 1. เพื่อให้บุคลากรทางการศึกษาเห็นความสำคัญ ในการพัฒนา จัดกระบวนการเรียนรู้โดยเน้นทักษะการเขียนการอ่านในกลุ่มสาระ ภาษาไทยแก่นักเรียน ในระดับประถมศึกษาให้สมบูรณ์ สมภาคสมภูมิชั้น 2. เพื่อพัฒนาทักษะด้านการเขียนการอ่านของนักเรียนช่วงชั้นที่ 1 ช่วงชั้นที่ 2 ให้มีประสิทธิภาพที่โรงเรียนบ้านเนินสะอาด 4. โรงเรียนบ้านสร้างสี 5. โรงเรียนบ้านนาราชควาย 6. โรงเรียนบ้านนาราชควายน้อย 7. โรงเรียนบ้านหนองบัวนาราชควาย และ 8 โรงเรียนบ้านหนองหญ้า
ท่านผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู บุคลากรทางการศึกษา ผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธี เปิดกิจกรรมโครงการค่ายฤดูร้อน สร้างสรรค์สติปัญญา เพื่อพัฒนาด้านการเขียนการอ่าน ระดับประถมศึกษา เครือข่ายศรีบัวบาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานครพนมเขต 1 ประจำปีการศึกษา 2552
ไก่โตขันโอกอีโอ ไก่โตขันโอกอีโอ ตัวเมียไข่ดกกระเตกระตาก ตัวเมียไข่ดกกระเตกระตาก ออกไข่สบายใจมาก ออกไข่สบายใจมาก ฟ้าสีครามสดใส สดใส สดใสมองเห็นเรือใบ เรือใบ แล่นอยู่ใน ทะเล ทะเล ทะเลหาดทรายงามเห็นปูเห็นปู เห็นปูดูสิดูหมูปลาหมูปลา กุ้งหอยนานา
มิดจีรี อันนี้แล้วปากจะบอกไปเกิดกับเพิ่นซาตาเด้อ ท่านผอชายาบอกว่าเอาลุกหน่อยลูกลุกหน่อยจะได้สายเอวทั้งหมดยืนค่ะหรือใครกล่อมใจชาวทุ่งปรบมือ เสียงกรีดกรุงกรุงที่คอควายบอกความหมายบ้านนา ละเขากรีดริง ออกเสียงตัวรองให้ชัดนะคะ เสียงกรีดกรุงกรุงที่คอควายบอกความหมายบ้านนา รีดริงเรไร บอกความหมายบ้านนา กลิ่นแก้มสาวไทยไม่หอมใจดังสาวเมืองฟ้า
เดี๋ยวพักรับประทานอาหารว่างกันก่อนนะคะ นักเรียนวางอุปกรณ์นักเรียนไว้ตรงเก้าอี้ก็ได้นะคะหรือใครมีกระเป๋าก็ใส่กระเป๋าไปเข้าแถว
ดอกลันทมฉันเคยเด็ดดมฉันเคยเด็ดเล่น เด็ดเช้า เด็ดเย็นฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดมฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดมโอ้จะดอกลันทมฉันเคยเด็ดดมฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดเช้าเด็ดเย็น
โตงขันโอ อีโอ ไก่โตงขันโอ อีโอตัวเมียไข่ดกกระเตกระตาตัวเมียไข่ดกกระเตกระตา ออกไข่แล้วสบายใจมากออกไข่แล้วสบายใจมากกระเตกระตากระโตกระเตกระเตกระตา ไก่โตงขัน
ลงค่ะ เลื่อนมาเป็นวงกลมค่ะไหนชูขึ้นสิคะเราใช่กลุ่มเดียวกันหรือเปล่าชูให้เพื่อนดูค่ะชูสิ่งที่นักเรียนได้ในมือนะให้เพื่อนดูค่ะ นักเรียนได้อะไรคะกลุ่มนี้ได้อะไรคะ ได้อะไรคะ อะไรสีแดงคะ หัวใจสีแดง กลุ่มนั้นได้อะไรคะกลุ่มนี้ได้อะไรคะ ได้หัวใจสีอะไรคะเข้ามาค่ะหันหน้า ได้หัวใจสีฟ้านะคะ นักเรียนเข้ากลุ่มถูกต้องนะคะ นักเรียนรู้จักสีด้วยสีฟ้าสีแดงเอามาลูกเข้ามา มือ ปรบมือสี่ครั้ง ปรบมือสี่ครั้ง แน่ใครเขียนว่าปรบมือสี่ครั้ง ปรบมือสี่ครั้ง
งองู งองูปิดไว้นะคะ ต่อไปตัวที่สองค่ะตัวที่สองดอเด็กค่ะดอเด็กดอเด็กตัวไหนเอ่ย ตัวไหนคะดอเด็กวงแล้วปิดไว้
คนเรานี่แหละ ถ้าขยันมันจะอดไหมล่ะลูก อดไหมถ้าขยัน อดไหมคะ ไม่อดแต่ถ้าขี้เกียจล่ะ อดแน่ๆเลย เหมือนกับหนูแหละ ถ้าหนูขยันเรียนเป็นไงลูก ขยันเรียนได้ไหมล่ะ แล้วหนูรู้ไหม ถ้าขี้เกียจเป็นไง ไม่ได้
ยังไม่ต้องเขียนอะไรนะคะเฉพาะเลขหนึ่งลงไปซะก่อนนะคะ ต่อไปเหตุการณ์ที่สองเมื่อเขา ชวนกันกระโดดลงไปในถังแล้วเหตุการณ์ไหนน่าจะเกิดต่อมา ข้อไหนคะ นะคะ การ มัน ไม่ใช่เสือ รอเหรอ ตั้งสง่างามอะไรอย่างนี้ ผลของคุณ ก็ดูสวยงาม มีการ
สวนดอกไม้ ก็ยังอยู่ดีนะ พี่นกเสริม ป้าเต่าอธิบายว่า เพราะรั้วหญ้าแฝกนะสิ พวกเรารู้ไหม รากของหญ้าแฝกมี
ออกเสียงตามพยัญชนะที่ครูจะพูดต่อไปนี้ ถ้าใครอ่านไม่ได้เชิญออกมา ดีไหมคะ อ่ะหนึ่งสองสามร้องไปเรื่อยๆเพลงเก่านั่นแหละ เอาปอสระอา เอามอสระอา แต่ถ้าครูจี้ไม้ไปใส่ ถ้าเป็นยอสระอา ออกเสียงอย่างไรนะคะถ้าใครไม่ได้เชิญออกมาข้างนอก ตกลงตามนี้ไหม ตกลงไหมคะ ตกลงตามนี้ไหมคะ ไม่ ป้า เธอคือสีบ่กล้าออกมาถ้าบ่กล้าออกมาเธอต้องอ่านให้ได้เด้อ โกสระอาอ่านว่ากา อ่ะ คนที่ไม่ยอมออกมานี่แหละจะได้ออกมาก่อนเพื่อนอ่ะหนึ่งสองสาม ยอสระอาอ่านว่า ยอสระอา
อ่านมา
ยอยักษ์สระอาอ่านว่า
มา
ท่านผอ อ่านว่าอยากอ่านว่ากาอยู่นะ
สระอ่านว่าอะไรลูก